ม่แล้ว เออใช่แล้วปี
Place, and if you don't want trouble, you pay him.
ใหม่สัตว์มึงเอาอังเปามาไปซื้อนมไอ้เหี้ยเร็วได้พี่เอาไปเลยอังเปา100ขอบคุณครับทุย
Period.
ไปต่อไป ไปร้านขายนาฬิกาอ้าวไปขออังเปาร้านขายนาฬิกา อังเปาอังเปาของฉัน เอ้ยอังเปามาไอ้สัตว์
Collecting for Winston.
Winston?
นี่มันปี ใหม่
Dog Eyes said he is in charge here.
แม่ไม่ให้อังเปาว่ะไอ้เหี้ยมึงจะให้
We're here to clarify.
ไม่ให้สัตว์แล้วกูต้อง
What, you want to be the guy we use to clear up the confusion?
สั่งสอนมึงฮะ
I'm not afraid you guys.
นั่นไม่ให้จัดไปไอ้สัตว์ไม่ให้ลูกน้องมึงโดนกู แน่
Be a tough guy.
ลาเขาโอ้โทรศัพท์เลยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
I will pay.
มึงจะให้อังเปากูได้ไหม
I'm glad I can make you see reason.
Take the money.
เออเอาไปเลยพี่ อังเปาไอ้สัตว์
Dog Eye won't be happy.
เจเจนู่นนี่ซิงี้ว่าใช้นะจ๊ะถุย เฮียไปได้เลยสัตว์ ไปต่อไปครับ produce produce product produce ไม่ทันดู ร้านขายผักไอ้สัตว์ product vendor ไอ้เหี้ยมันไม่หลับ vegetable
Work for Winston. We need to discuss business.
Winston?
เอาอังเปามากูจะไปซื้อนมกูไม่ให้ มึงมวยแล้วนะ
Everyone has business with Winston. You're gonna pay up, you understand?
ไม่ให้มึงมีเรื่องไอ้สัตว์
Go tell Winston to stick a bok choy up his ass.
ไม่เข้าใจเห รอ แค่นี้เรียกพวกมาต่อย มาไอ้สัตว์พร้อมลุยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคน focus your target อ๋ออ๋อ โอเคเป็นละ เอ้ยเหี้ยทำไมมันชอบ เราโฟกัสตัวนี้นะฮะเราก็ต้อง ฆ่าตัวนี้ เอาตัวบนเดี๋ยว กระโดดทำเหี้ยอะไรสัตว์ปัญญาอ่อนนะ พาไปไหนดี พาต่อยทีก่อน ต่อยสักทีก็คงหายไม่ใช่แล้วทุย อังเปามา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 เอาอังเปาของ หนูมา
So did you have a message for Winston?
He's obviously better than Dog Eyes. Please give him this payment from me.
ขอบคุณ ครับจริงๆ นี่จริงนี้ว่าใช้นะจ๊ะ ไป go to the butcher เอาเยี่ยมจะไปโดนดึงนะทุยเยี่ยคนละเกมกัน butcher แปลว่าร้านขายเนื้อนะฮะไม่ใช่ butcher ใน .a ไอ้สัส ไอ้เหี้ยเอ้าเหี้ยเราต้องมาปกป้อง
唔好殺我啊！
ฆ่าแม่งเลยตบแม่งนั่นแหละกูชอบเหี้ยซาดิสไอ้สัส ไปลุมทืบอีกทีนึง ไปช่วยฮะไอ้บ้า เหี้ยเห็นอะไรไหมนี่ไง Let's go man กันเลยไป มีอะไรไหมนี่อุ้ยเหี้ยขยม ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ เห็นไหมเห็นไหมเหี้ยเหี้ยไม่โดนไม่โดน เห็นไหม นั่นแหละ หมดอย่างนั้นในตู้ปลาตู้ปลา ฮัลโหล กุ้งครับ หมดทีนี้หมดของเล่นละ หมดแล้วเอ้ยหมดแล้วไป เอ๊ะถุงช้อปปิ้งเอ๊ะหนูจะไปช้อปปิ้งหนูจะไปช้อปปิ้ง <laughs> ทีนี้ก็ตังไม้น้อง อ๋อ
Why was he beating you?
He was demanding 20 times the normal payment.
ไอสัตว์คุ้มครองกู แล้วมึงยังจะเอา
Maybe he has a drug habit or something.
ตังกูอีกเหรออ๋อเฮียกู คุ้มครองฟรีๆที่ไหน
For a small fee, Winston will make sure you don't have trouble with gangsters.
ละไอ้สัตว์
That sounds very reasonable.
เรียบร้อยได้ครบไปร้านเสื้อผ้าฮะ อะไรมึงวิ่งจะวิ่งหนีกูทำไมกู ไอ้สาวน่ารักจังชนแม่ง ไปร้านเสื้อผ้าฮะไม่ซื้อเฮียฮะซื้อเสื้อ ร้านเสื้อผ้ามึงซื้อยาไงเนี่ย เราจะซื้อกางเกงกางเกงแม่งโดนใจมาก ออกไอ้สัตว์แค่นี้แหละไอ้เหี้ยออกดิลืมกดผิดกรรมโทษ เป็นไงเพื่อนหล่อไหมสัตว์ วิ่ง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  ไม่คุยแค่ยิง ก็จะมีไอ้เหี้ยเหม่งมารับเพื่อนกูไป โทษโทษปวดหลัง ได้ตังมา800แล้วเราก็ไปเริ่ม quest กับอีตัวนี้ น้องว่างไหมคะ คุณจะช่วยฉันได้ ไหมโอเค
Probably, yeah.
ครับช่วยแล้วครับ
What is it?
ช่วยเอาของนี้ไปไว้ร้านนู้นนะฮะที่ไม่ใช่ร้านนี้นะฮะ โอเคครับร้านนู้นที่ไม่ใช่ร้านนี้โอเค
All right.
ไปร้านนู้นกันที่ไม่ใช่ร้านนี้ทางเข้าอยู่ไหน นี่ เราจะไปร้านนู้นกันนะฮะตอนนี้ ซึ่งตอนนี้เราวิ่งผ่านร้านนั้นมาแล้ว แต่เรารับ quest จากร้านนี้เพื่อไปร้านนู้น นี่เฮียเกือบเลยครับ นี่ไงร้านนู้นแต่เจอไอ้พวกเฮียไอ้เฮียอะไรเฮียอะไรเฮียอะไรสัส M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  ฮัลโหล ข้างหนึ่ง M M M ฮัลโหล เอ้ยตู้โค้กตู้โค้กฮัลโหล มีอีกอันหนึ่งอ่ะนี่ตู้โทรศัพท์ยังแม่ทีเด็ดเลย ฮัลโหล อ๋อ บัวที อะไร อะไร อะไรเหมือนตู้โทรศัพท์ไหมเหมือนตู้โทรศัพท์ตู้โทรศัพท์เหี้ยตู้โค้กตู้โค้ก สะบัดสะบัด อ๋อ too far from fight ไอ้เหี้ย เด้อมันเลย เตะแม่งคู่เลย ฟิว เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรเอ้ยมึนมึนมึน มึนมึนมึน น็อกดาว อีกตัวจะเป็นไรไหมล่ะ ไปร้านนู้นกันนะฮะ ถอยโอ้ยเหี้ยกูจะล้มเอง นี่ของจากร้านนี้ครับเมื่อมาร้านโน้นนะฮะ โอเคไปเสร็จเรียบร้อย ไปข้างบนกัน ไปหาวินสัน เราไม่สนใจวินสันมวยอะไรเงี้ย เรามาเจอป้าแก่ๆคนหนึ่งเฮ้ยป้าว่าไง อ๋ออ๋อ ไอ้เหี้ยป้าไม่เหมือนสมิโก้เลยเหี้ย เรามาตามติดชีวิตป้านะฮะ ปล่อยแม่งเงี้ยไปเดี๋ยว เราไป quest กันเราไป quest กัน อาร์ค อะไรเนี่ย ขึ้น report โอ้ยไม่ต้องอ่าน ยุ่งยาก เราออกจากที่นี่กันนะฮะ ไปหา มิ่ง มิ่งฮะไปหามิ่งหมิงหมิงหมิงมิ่งหมิงหมิงนะฮ่องกงภาษาฮ่องกงหมิง yeah nice เฮ้ยไม่ใช่หมิงไอ้เหี้ยร้าน นาฬิกา
I'm looking for Ming. You know where he's at?
Yeah, he just passed the food stand around the corner.
นี่ครับไปหาหมิงหมิงหมิงไปหาหมิงหมิงหมิงมิ่งหมิงหมิงมิ่งหมิงไอ้สัส
You make it up for me tonight.
นะแต่ภาษาไทยเขาจะชื่อว่าเหม่งนะฮะ เพราะแม่งเหม่งจริง
Message for you.
สัตว์วิ่งเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเมง
You didn't pay Winston, asshole.
เม ง เมงไอ้เมง เมง ไอ้เมงไอ้สัตว์ปีนนะกูก็ปีนได้เหี้ย โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเหี้ยเมงเหี้ยเมงไอ้เหี้ยขวางไอ้สัตว์ออกไป มาเหี้ยโหดร้าย มึงทำคนบริสุทธิ์ไอ้สัตว์ เหี้ยลูกมันยัง virgin อยู่เลยให้มันได้โดใครก่อน ได้คุ้มกับชีวิตหน่อยทุย กระโดดว้าโยตูม เป็นตายวิ่งต่อ เฮ้ยเหี้ยขวางไอ้สัส คันไข่อุ้ยเย็ดแม่คันไข่ไอ้สัสโอ๊ยโอ๊ยหายละ ตามไปไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้สะดุดสะดุดสะดุด ถึงแล้ว โอ้เหี้ยตีน อย่าไปหยองไอ้สัสอย่าไปหยองอย่าไปหยอง ต่อยต่อยต่อยแม่ง ช่องลมช่องลม you can see that hello อะไรอะไรน้องต่อยต่อยต่อย อุ้ยเหยียดแรกมัน ต่อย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  กระทืบเอาตายเลยครับ แกลบแกลบมันมาแล้วก็ เอาขึ้นทางฮัลโหลเจอแม่งพอดีขึ้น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  ขึ้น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 แมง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  สัตว์มา ไอ้สัตว์อย่าได้หยอง อย่าได้หยองคือมานี่ มานี่มานี่ ฮัลโหล โหดอะไรสัตว์ ต่อยหนึ่งทีต่อยอีกหนึ่งทีแล้วก็วิ่ง เฮ้ย ช่องลมฮัลโหล เกิดอะไรไป อุ้ย ได้ใจแต่ต่อยกูหนึ่งทีแล้วได้ใจ ไปแล้วแป๊บแป๊บไปแล้วแป๊บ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  ยังฆ่าไม่ได้ มีใครอยู่ข้างล่างไหมครับ เหลือมึงคนเดียว มีใครอยู่ข้างล่างไหมครับอ๋อไม่ใช่อยู่ข้างหน้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีดไอสัตว์เล่นมีดเล่นมีดอีดอกอีดอก อีดอก เคาน์เตอร์แล้วก็ต่อยแม่งอีดอกเล่นมีดกระทืบแม่งอีเมง ต่อยกูสิ เตะแม่งเลยเมงไอเมง ตาย กระทีสักที ตายตาย
Dog Eyes gonna kill you. Fuck Dog Eyes.
ไอ้เหี้ย เมงไอ้สัตว์กูจะฆ่ามันคุยเมง
Winston owns this area. You fuck with us and you regret it. Okay.
หน้าแม่งเก่าเจ๊งด้วย
Make sure Dog Eyes doesn't kill.
แล้วเราก็โดนจับอีกรอบหนึ่ง การติดคุกนี่เป็นอะไรที่ นะ ก็เสร็จแล้วเฟส เอานะ พอแค่นี้ก่อนนะ กลับมาพบกันใหม่กับ Sleeping Dog หมากำลังหลับนะครับ